แล้วก็เรื่องของ innovation in design นะครับของ LEED เนี่ยเขาบอกว่าถ้าจะเอาข้อ innovation เนี่ยจะต้องเลือก สอง ใน สาม จากกิจกรรมดังต่อไปนี้นะครับก็คือว่าทำป้ายรายละเอียดเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆของฟีเจอร์ของตึกเนี่ยนะครับอยู่ในทำให้เป็นพื้นที่ ประจำในตึกเลยนะครับแล้วให้คนเข้ามาเยี่ยมชมได้อย่างเงี้ยได้คะแนนละหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องเลือกอีกหนึ่งในสองอันนี้นะครับเช่นทำสื่อ สิ่งพิมพ์หนังสือเกี่ยวกับตัวอาคารนะครับพวกนี้ก็ได้เพิ่มนะครับคือให้เลือกสองในสามจากจากกิจกรรมเหล่านี้ก็ได้หนึ่งคะแนนนะครับแล้วมันจะอยู่จะแฝงอยู่ในหัวข้อ Innovation in Design ของ LEED นะครับแต่ว่าของ บี เอ็ม เราได้เป็นคะแนนเลยนะครับก็คือท่านจะต้องติดป้ายประชาสัมพันธ์หน้าโครงการระหว่างการก่อสร้างนะครับแล้วก็มีการ ทำประชาสัมพันธ์สองแบบซึ่งเยอะกว่า LEED เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับเว็บไซต์การประชาสัมพันธ์ผ่านการ สัญจรนะครับคือไปโรดโชว์ไปโรดแมพอะไรเงี้ยนะครับสามแห่งนะครับก็ทำเป็นแผนออกมาว่าจะไปก็พอไม่ต้องไปจริงนะครับไปจริงทีหลังก็ได้นะครับเป็นแผน
ไปจริงต้องไปจริงต้องไปจริงครับต้องไปจริง
ต้องไปจริงครับ ทำแผนมาส่งเราเพราะตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้ไปโรดโชว์จริงนะครับก็แผนมาส่งนะครับ
ครับครับเพราะตึกยังไม่เสร็จนะครับ
แล้วก็ติดป้ายประชาสัมพันธ์ตามจุดต่างๆมีการจัดการเยี่ยมชมอาคารสามหนหนละห้าสิบคนเป็นอย่างน้อยนะครับมีการให้ consult ที่ไปช่วยเนี่ยไป present วารสารวิชาการหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเลือกสองอันจาก จาก
ซึ่งง่ายมากนะครับ
กรณีเหล่านี้นะครับหรือวิธีการอื่นตามแต่เสนอก็ได้นะครับ ก็สรุปนะครับ เออง่ายๆนะครับ ทรีเนี่ยจริงๆก็เป็นคล้ายๆอ้างอิง LEED มาเยอะนะครับแต่เราก็พยายามจะทำให้มันไทยขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้มัน ไม่รู้ง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับแต่พยายามจะอ้างอิงกับกฎหมายกฎหมายอะไรให้มันอยู่ในมาตรฐานของเรามากขึ้นนะครับแล้วก็เออเรามีความมุ่งหวังว่าตึกที่จะเข้า LEED เนี่ยอย่างน้อยก็ควรจะพิจารณาเข้าร่วมเกณฑ์เราด้วยเพราะว่าเอกสารก็ชุดๆเดิมเดียวๆกันนะครับไหนๆได้กล่องจากเมืองนอกแล้วก็เอากล่องจากเมืองไทยด้วยก็ไม่เสียหายอะไรนะครับแล้วก็ ทั้งสองเกณฑ์ก็ไม่หยุดนิ่งครับเพราะฉะนั้นท่านที่ฟังเกณฑ์วันนี้นะครับมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ LEED เนี่ยเขาจะมีออกเขาเรียกว่า errata sheet เนี่ยคือเป็นพวก ใบแนบเพิ่มตลอดทุกเดือนเลยว่าเอ้ยมันมีเปลี่ยนแปลงไงตลอดนะครับของเราก็คงเหมือนกันนะครับ
ก็เริ่มแล้วฮะวันนี้ต้องมีหนึ่งใบแล้ว <laughs> ต้องแก้เกณฑ์
อะไรที่เปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีการแนบแล้วก็อัปเดตตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี ทรี เวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ Product ที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้ก็เป็นจุดเริ่ม
ครับ
ที่เกณฑ์เราได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เดี๋ยวเราจะเข้าสู่ session สุดท้ายนะครับ เรียนเชิญท่านวิทยากรทุกท่านนะครับ เอ่อ เชิญครับ จะมีวิทยากรเพิ่มอีกท่านหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาต คือจริงๆจะมีสองท่านนะฮะที่ไม่ได้ขึ้นบรรยายนะครับ เอ่อ เผอิญพี่ สิรินธร ท่าน เอ่อ มีธุระนิดหนึ่งนะฮะ เลยมาไม่ได้ ก็จะมีท่านหนึ่งคือคุณกมลนะครับ คุณกมลตันพิพัฒน์นะครับ กรรมการสถาบันอาคารเขียวไทย และอนุกรรมการจัดทำเกณฑ์อาคารเขียวไทยอยู่นี่นะครับ ยกมือด้วยครับ ท่านเป็นวิศวกรรม ท่านจบ วิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตไฟฟ้ากำลังจุฬาลงกรณ์นะครับ มหาลัยผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัท Bright Management Consulting นะครับ บริหารโครงการก่อสร้างควบคุมการติดตั้งงานระบบวิศวกรรมไฟฟ้าและเครื่องกลในอาคารมากกว่า สิบ ปีละแก่ว่างั้นเถอะนะฮะ บริหารโครงการตรวจสอบวิเคราะห์การใช้พลังงานให้กับโรงงานและอาคารขนาดใหญ่ ใช่ไหมครับ Third Party Commissioning <laughs> เป็นผู้ที่รู้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เอกสารที่ท่านได้รับไปเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีคำผิดเลยนะครับ เป็นจากท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นผู้ที่ช่วยเรื่องนี้โดยตรงนะครับ คำถามนะครับ เรามีของรางวัลให้นะครับสำหรับผู้ตั้งคำถาม ใครอยากได้ ไม่ต้องอยากได้ก็ได้นะฮะ อยากจะถามถามได้เลยนะฮะ ถ้าไม่ ไม่มีคำถามเดี๋ยวผมถามเองนะฮะ มีเพลินมีคำถามมาแล้วนะครับ มีคำถามมาแล้ว เดี๋ยวดูว่าใครจะแย่งตอบนะฮะ เดี๋ยวเจ้าของคำถามมาเอาของได้เลยนะฮะ เราแจกแหลก เอส อี ห้าจุดหนึ่ง เอส แอล ห้าจุดหนึ่ง ที่บอกว่า ไม่นับพื้นที่งานระบบหมายความว่าไง เอส แอล ห้าจุดหนึ่ง
ข้อนี้รู้สึกจะเป็นพิษ น่าจะเป็นพิษไอแลนด์
ใช่ใช่ครับ
ยาก ก็หมายความว่าพื้นที่งานระบบเปิดนะครับ คือคือพื้นที่หลังคาเนี่ยมันจะถูกคำนวณโดยหักสาม สาม สาม สามองค์ประกอบไปก่อนนะครับหนึ่งคือโซลาร์เซลล์จะไม่นับเป็นหลังคา นะครับ ก็คือหักไปก่อน พื้นที่สกายไลท์นะครับหักไปก่อนนะครับ แล้วก็พื้นที่งานระบบ ก็เช่น Open Cooling Tower ต่างๆ ที่มันเป็นงานระบบที่มัน เปิดสู่ท้องฟ้าท่านไม่สามารถทำหลังคาให้มันได้ครับ กรณีเหล่านั้นเนี่ยจะถูกหักทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยจะนับเป็นพื้นที่หลังคาที่แท้จริง นะครับ ค่อยมาเข้าเกณฑ์ของเราว่า Green Roof ต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เอส อาร์ ไอ Roof ต้องมีกี่เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ก็จะมาเข้าเกณฑ์ของเราตรงนั้นนะครับ คราวนี้ถ้าเป็นงานระบบที่มีหลังคานะครับ ไอ้หลังคางานระบบนั้นนับด้วย นึกออกไหมครับ ผมว่าห้องเครื่องลิฟต์อย่างเงี้ย ห้องเครื่องลิฟต์ข้างบนมันมีหลังคาใช่ไหมครับ อันนั้นนับนะครับ ห้องเครื่องลิฟต์ที่มีหลังคา เพราะฉะนั้นงานระบบเปิดทั้งหลายไม่นับนะครับ นั่นคือความหมายของงานระบบในข้อนี้
ตอบไหมฮะ เจ้าของคำถามอยู่ไหนครับ ไม่ไม่ปรากฏตัวนะฮะ โอเค ถามต่อนะฮะท่านนี้ ไอ อี หนึ่งจุดสอง ควร ไอ อี นะฮะ ควรมีแนะนำให้ซีลห้องให้มีรอยรั่วต่ำ เพราะถ้าห้องมีรอยรั่วเยอะอาจทำให้วัดค่าความอะไรนะ ความดันนะ ความดันความดันแตกต่างได้ยาก
ความดันนะน่าจะเป็นความดัน หนึ่งจุดสอง เรื่องของ negative pressure
คุณประพุทธจะตอบไหมฮะ ไอ อี
ตอบไปก็ได้เพราะ
ไออี
เรื่องห้องถ่ายเอกสาร
ผมแอบเห็นคำถามมาแล้ว
อ่าโอเค
ที่เกี่ยวกับห้องถ่ายเอกสารแล้วเก็บสารเคมีที่ต้องรักษาเป็น negative pressure
โอเค โอเค
คือจริงๆ requirement seal ไม่มีนะครับ แต่ว่าเวลาวัด pressure difference เนี่ยจากโครงการจริงนะครับ มันไม่ผ่าน คือคือบังเอิญว่าห้องเอกสารเนี่ยเวลา test ต้องปิดประตูนะครับ ถ้าประตูมันรั่วเนี่ย pressure มันก็ยังไหลเข้ามา มันก็ไม่เกิด pressure diff ที่มันต้องที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นใน requirement เนี่ยเราไม่ได้ให้ seal นะครับ แต่เวลาท่านไม่ผ่านเนี่ยเดี๋ยวท่านต้องไป seal เองอยู่แล้ว เพราะมันมันต้องผ่านนะครับนึกออกไหมครับ ท่านก็จะหาวิธีงานทำให้ pressure diff มันมันได้อยู่แล้วนะครับ
สรุปไม่ต้องสรุปแล้วคือไม่จำเป็นต้องบรรจุเข้าไป
คือมันจะไม่เขียนชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันกำหนดด้วยค่าอยู่แล้ว ท่านก็ไปหาวิธีเองที่ทำให้
โอเค
pressure diff มัน
ครับ ครับ
มันได้นะครับ
คือไม่งั้นก็คือต้องอัดลมเยอะๆอะไรทำนองนั้นก็ต้องไป
ก็ต้องดูดดูดลมเยอะๆดูดลมเยอะ
อ่า ก็ไปไปมีปัญหาว่าพลังงานก็ใช้เยอะขึ้นใช่ไหมครับ
ๆครับ
ไอ อี หนึ่งจุดห้า เครื่องส่ง เครื่องส่งลมเย็น ทำมากกว่า หนึ่งร้อย ปอนด์ B
อืม
หนึ่งจุดห้าเกี่ยวกับเรื่องประสิทธิภาพการกรองอากาศ
หนึ่งพันหนึ่งพัน ฮะ หมายถึง เอ เอช ยู ที่เปิดใช้งานปกติ
อืม
โดยที่ไม่เกี่ยวกับ เอ เอช ยู ที่เป็นช่วงก่อสร้างใช่หรือเปล่า อ่า <laughs> ใคร ใคร
คือจริงๆข้อนี้นะครับก็คือมันจะต่างกับ LEED นะครับ LEED เนี่ยเขาจะมีข้อหนึ่งคล้ายๆกับกำหนดว่าท่านจะต้องมี temporary คือคล้ายๆว่าถ้าท่านมี
Temporary เอ เอช ยู
เอ่อ temporary เอ เอช ยูมาใช้เนี่ยหรือ
Temporary filter
ช่วงก่อสร้าง
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าของเราไม่มีเกณฑ์ตรงนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นความหมายของเราเนี่ยคือ เอ เอช ยู ที่แท้จริง
ถามเอาล้าน
นะครับหมายความว่าเป็น เอ เอช ยู ที่ใช้งานจริงๆแล้วท่านก็ไปติด MERV เจ็ด นะครับถึงจะถือว่า เอ เอช ยู นั้นผ่านนะครับเพราะฉะนั้นเกณฑ์เราไม่ได้บังคับเรื่องคุณภาพอากาศระหว่างการก่อสร้างเหมือน LEED ไว้นะครับ
อืม แสดงว่ามีคนชอบถามไม่ชอบเอาคำเอารางวัลนะฮะ ติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้า อี พี ห้า ติดตั้งมาตรวัด ติดตั้งมาตรวัดไฟฟ้า
ระบบบำบัดน้ำเสียนะฮะ อี พีห้า
แล้วมีอ่า
นี่จำแม่นมากเลยฮะ
จำแม่นแน่เลย <laughs> มีหน่วยงานใดเป็นผู้ตรวจสอบว่าได้เปิดใช้แล้วจริง เพราะติดตั้งมาตรวัดแล้วอาจไม่ได้เปิดใช้ก็ได้
ในแง่ของการประเมินเนี่ยเนื่องจาก LEED Category ที่เราทำเนี่ยเป็น New Construction เนี่ยเราเชื่อจากแบบแล้วก็ดีไซน์
เราเชื่อนะฮะ เราเชื่อนะฮะดีครับ
นะครับ หลังจากที่ตึก operate ไปแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเราคงไม่ได้ไปดู แต่ว่าขึ้นอยู่กับหมวด LEED อีกอีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเป็น existing building อันนั้นก็ต้องมีการดู
อ่ะ อันนี้ดีกว่าชอบอันนี้ ชอบอันนี้ ชอบอันนี้
นะครับ
ชอบอันนี้ ชอบ
อันนี้เสริมเสริมนิดหนึ่ง คือคือเรื่องเรื่องเรื่องข้อแนะนำว่าต้องมีมิเตอร์เนี่ยเป็นเป็นข้อที่ทางกรมควบคุมมลพิษเนี่ยเป็นคนเสนอไว้เลยนะครับเพราะว่ากรมควบคุมมลพิษก็ไปตรวจโรงงานอุตสาหกรรมอยู่เยอะแล้วก็เจอปัญหานี้ดังนั้นตอนที่กรมควบคุมมลพิษเป็นคนทำหลักเกณฑ์การประเมินอาคารเขียวสำหรับอาคารราชการเนี่ยก็เลยใส่ข้อนี้เข้ามาด้วยประสบการณ์ของกรมควบคุมมลพิษว่าอย่างน้อยถ้ามีมิเตอร์ไฟเนี่ยถ้าเราไปตรวจทุกเดือนเนี่ยมิเตอร์ไฟต้องขึ้นอย่างสม่ำเสมอ นะครับนะก็ จริงๆแล้วยังไม่เกี่ยวกับขั้นขั้นขั้นตอนของก่อสร้างใหม่นะครับแต่จะเป็นเครื่องมือให้สามารถตรวจติดตามได้ในอนาคตครับ
ครับครับ คุณคุณประพุทธเชิญฮะ
จริงๆก็คือถ้าจะให้ผ่านยังไงอาคารทุกหลังก็คือต้องส่ง การตรวจวัดคุณภาพน้ำอยู่แล้วนะครับ ซึ่งน้ำมันต้องผ่านเกณฑ์นะครับ ก็จะเป็นทางหน่วยงานท้องถิ่นเป็นคนตรวจนะครับ แต่ในข้อนี้เนี่ยคือเป็นการ สร้างระบบตรวจสอบซ้ำขึ้นมาอีกทีหนึ่งคือให้ตรวจสอบได้ง่ายด้วยนะครับ คือ อาจจะต้องไปดูที่ ที่อาคารปุ๊บรู้ได้เลยว่าเครื่องเนี่ยมันเดินอย่างต่อเนื่องนะครับ
โอเคขอบคุณครับอ่ามีคำถามสดใช่ไหมฮะ ถามไหมฮะอ๋อโอเคงั้นผมถามนี้ก่อนเอามีแล้วฮะมีเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ สดแซงคิวอยู่แล้วสดแซงคิว ใครอยากใครอยากให้รีบตอบสดเลยครับ คุณโจ้แจกเลยนะฮะแจกพี่แกสองใบเลย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่หนวด
ผมชวลิตนะฮะจงวัฒนาเป็นสถาปนิกนะครับ เอ่อที่ออกมาถามสดนี่ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะได้ของหรืออะไรนะฮะแต่ว่า <laughs> ผมพอดีเดี๋ยวมันจะง่วงมากกว่านี้นะผมนั่งฟังเฉยๆ
ครับครับ
ผมยอมรับว่าผมไม่เคยฟังสัมมนายาวๆมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยแล้วโดยที่ไม่ง่วงนะฮะ นับว่าคุณจัดได้เยอะมากนะคือ
ผมเพลินใส่ยามาไว้ในกาแฟ
นะครับก็ต้องยอมรับว่า ข้อหนึ่งนะฮะที่ที่ทำให้นั่งถึงปัจจุบันนี้ได้นะครับ อีกอีกเรื่องนึงจะ คือผมผมอาจจะอายุมากแล้วจนกระทั่ง รู้จักสถาปนิกน้อยไปผมผมดูแล้วผมรู้จักสถาปนิกอยู่สิบคนเท่านั้นเองในนี้นะฮะไม่ทราบมากี่คนขอมือหน่อยได้ไหมฮะสถาปนิก
สถาปนิก
ใครเป็นสถาปนิกครับ
ขอมือได้ไหม
ไม่ต้องอายนะไม่ต้องอายอาชีพเรา
โอ้เยอะนะเยอะเหมือนกันนะ
วิศวกรนะฮะวิศวะวิศวะวิศวะก็เยอะเหมือนกัน
เยอะนะก็
ห้าห้าห้าสิบห้าสิบ
ก็สบายก็สบายใจขึ้นเยอะ
ครับ
แต่ผมนึกว่า พวกเราไม่มาเหรออะไรเงี้ย ใจใจแป้วเหมือนกันนะฮะโอเคข้อที่หนึ่ง ผมพูดได้ไปไปเรื่อยๆไหมหรือว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตัดบทเอง ผมตัดบทเองครับ เดี๋ยวผมปิดไมค์ครับ
ครับครับโอเคโอเคเอาแบบประธานในนั้นเลย
เดี๋ยวกระชับพื้นที่ให้ครับ
โอเคโอเค เอ่อข้อหนึ่งที่ที่อยากจะบอกว่า เอ่อ เราทำอาคารเขียวแล้วได้อะไรเนี่ยอยากจะอยากจะให้ช่วยประชาสัมพันธ์ตรงนี้หน่อยนะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือสถาบันสถาบันอะไรนะ
อาคารเขียวไทย
อยู่ที่ไหนฮะ
อ๋อยังฮะยังไม่มี ตอบได้ได้เลยฮะยังไม่มีตัวตนยังไม่มีตัวตน
นึกว่าเขาไม่รู้ออกผมว่ายังไม่มีครับ
อ๋อโอเค
อ่าฮะอันนี้อัน
โอเคได้ตอบ
อันแรกอันแรกคือขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์ทำอาคารเขียวแล้วได้อะไร
ครับ
benefit ของการทำอาคารเขียวเพราะผมผมเข้าใจว่าเจ้าของอาคารเนี่ยพอบอกว่าอาคารเขียวปั๊บเนี่ยแหยงเลย
ครับ
นะฮะโอ้ฉันจะต้องลงทุนอีกเท่าไหร่ฉันต้องทำอะไรอีกเท่าไหร่เพื่อจะ
ครับ
ให้ได้อาคารเขียวนะครับ
ครับครับ
อันหนึ่งที่ที่ไม่ได้แตะนะหรือแตะน้อยมากก็คือเรื่องของน้ำเสียนะฮะผมรู้สึกว่าเพื่อนผมไปทำเรื่องน้ำเสียมาตั้งแต่
ครับ
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ
ครับ
ก็เลยก็เลยพบว่ามันมันมันเป็นตัวสำคัญเหมือนกันที่ที่ที่บอกว่าถ้าอาคารอาคารเขียวแล้วแล้วน้ำเสียแค่อ๋อไฟที่เปิดไอ้เครื่องไม่มันกินไฟเท่าไหร่เท่านั้นเองมันก็ผมว่ามันอาจจะน้อยไปอาจจะดูว่าเออมาตรฐานคุณนี้ได้ได้ตามที่ว่าหรือเปล่านะยิ่งอาคารใหญ่เงี้ยบางทีบางทีตั้งเครื่องเสร็จปั๊บปิดไฟเลยอย่างที่บอกนะฮะแล้วก็พอใครมาตรวจอีกทีก็เปิดไฟอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับครับเอ่อแล้วก็
ครับครับ โหยังไม่ยังไม่จบ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ใช้โควต้าเยอะโอเค
เดี๋ยวจบแล้วผมจะไปแล้ว
ฮ่าฮ่าเชิญเชิญนะเชิญ
ผมทิ้งระเบิดไว้แล้วผมไปเลยแล้วกันนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการ disturb หน้าดินเพิ่มผมไปทำเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันการกัดเซาะหน้าดินเนี่ยนะครับ
ครับ
พบว่าการก่อสร้างเนี่ยเราคุยเรื่องนี้น้อยมากเลยแม้กระทั่งที่ อี ไอ เอ เนี่ยผมเข้าไปดูเนี่ยพูดถึงเรื่องการ disturb หน้าดินพอเปิดหน้าดินแล้วเนี่ยไม่ได้บอกเลยฮะว่าจะทำอะไรต่อไป
ครับ
ไอ้ตัวสำคัญเนี่ยการกัดเซาะหน้าดินเนี่ยมันจะเกิดตะกอนที่ไปทำให้อาคารข้างเคียงของคุณหรือสิ่งแวดล้อมข้างเคียงของคุณเนี่ยเสียหายนี่เยอะแยะเลยไอ้การเนี่ยมันปรับคุณเนี่ยวันหนึ่งเป็นเป็นล้านสองหมื่นกว่าเหรียญสองหมื่นรวมสามหมื่นเหรียญต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอีกอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญในเรื่องที่อาคารเขียวของเราเนี่ยไม่น่าจะไปทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเสียหายด้วย
ครับ ครับ
ครับผมรู้สึกจะใช้มากแล้วใช่ไหมฮะ
ครับขอบคุณครับ
ทุกคนก็มองมองหน้าผมแล้วเกินครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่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 หนวดฮะครับ